ในการอบรมสั่งสอน ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ท่านต้องพบเจอกับลูกศิษย์มากมายหลากหลายประเภท แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้น ท่านก็มีวิธีการสอนศิษย์ในวิธีที่สามารถตอบสนองความต้องการตามความแตกต่าง หรือตามนิสัยรายบุคคลได้เป็นอย่างดี ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ท่านเป็นผู้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ท่านมักจะสังเกต ติดตาม และประเมินผล เข้าไปช่วยแก้ไขในเรื่องที่ติดและขัดข้อง ตามที่ท่านเห็นว่าเหมาะ เห็นว่าถูกต้อง ตามหลักปฏิบัติ ในการเรียนการศึกษาของลูกศิษย์อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูตามโรงเรียน หรือเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ทางธรรม ท่านก็ทำวิธีคล้ายๆกัน เพื่อให้ศิษย์แต่ละท่านได้บรรลุผล บรรลุธรรม ตามเป้าหมายที่ตั้งใจ ดังเช่นเรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้ เรื่องพระ EQ ต่ำเข้าใจธรรมเพราะเกลือ มีพระรูปหนึ่ง อารมณ์ไม่ค่อยเบิกบานสักเท่าไหร่ แต่ละวันมีแต่เรื่องขุ่นเคืองใจ มีแต่เรื่องไม่พอใจอยู่เสมอ เวลาท่านนั่งสมาธิ ถ้าได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน ท่านก็ไม่พอใจ บางครั้งตะบะแตก ก็ลุกไปต่อว่าผู้คนที่คุยกัน เวลาขวาดใบไม้ก็บ่นว่าใบไม้ร่วงเยอะ กวาดไปก็หงุดหงิดไป เวลาทำงานก็มักจะรู้สึกว่าถูกเพื่อนๆกินแรงอยู่เสมอ บางทีบางครั้งเขียนหนังสือแล้วปากกาฝืด ก็โมโหขว้างปากกาทิ้ง ทั้งหมดนี้อยู่ในสายตาของหลวงพ่อมาโดยตลอด วันหนึ่ง หลวงพ่อบอกให้พระหนุ่มไปเอาเกลือจากในครัวมาหนึ่งห่อ เอาน้ำมาหนึ่งแก้ว แล้วก็ให้เทเกลือครึ่งหนึ่งลงไปในแก้ว จากนั้นก็ให้พระหนุ่มชิมน้ำนั้นดู แล้วถามว่าเป็นอย่างไร พระหนุ่มก็ตอบว่า เค็มมากครับหลวงพ่อ ทีนี้หลวงพ่อท่านก็พาไปที่ลำธาร เอาเกลือที่เหลือโรยลงไปในลำธาร แล้วให้พระหนุ่มชิมน้ำในลำธาร หลวงพ่อถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง พระหนุ่มตอบว่า จืดครับหลวงพ่อ ในใจก็สงสัยว่า หลวงพ่อท่านตั้งใจจะสอนอะไรหรือ หลวงพ่อให้พระหนุ่มคิดอยู่สักพัก พระหนุ่มคนนั้นก็คิดไม่ออก หลวงพ่อจึงบอกพระหนุ่มว่า ความทุกข์ก็เหมือนกับเกลือ มันจะเค็มหรือไม่ ขึ้นอยู่กับใจเราว่า เป็นแค่น้ำแก้วหนึ่ง หรือเป็นลำธารหนึ่งสาย ความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา มันเป็นอย่างนั้น มันจะหนักหรือจะเบา ก็ขึ้นอยู่กับใจเราว่าใจเราเปรียบเหมือนกับน้ำแก้วเล็กๆ หรือเป็นลำน้ำอันกว้างใหญ่ เวลาที่เราเจออะไรที่ไม่พอใจ ถ้าหากว่าเรามีความขุ่นเคือง มีความทุกข์มาก แสดงว่าใจของเรานั้นเล็กและแคบ เหมือนกับแก้วน้ำ สิ่งที่มากระทบกับเรา สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา จะทำให้เราเจ็บปวด หรือขุ่นเคืองหรือไม่ อยู่ที่ใจเรา ถึงแม้ใบไม้จะเยอะ เพื่อนร่วมงานจะไม่น่ารัก ดินฟ้าอากาศจะไม่เป็นใจ แต่มันทำให้เราทุกข์ไม่ได้ ถ้าหากใจเราใหญ่เหมือนแม่น้ำ จะสุขหรือทุกข์นั้น ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพจิตของเรา คนที่ใจแคบ ใจเล็ก คิดถึงแต่ตัวเอง เจออะไรมากระทบก็ทุกข์ ก็โกรธ ไม่พอใจไปหมด แต่คนที่ใจกว้างใหญ่ แม้จะมีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้น เขาก็สามารถรักษาใจให้เป็นปกติได้ เรื่องที่หลวงพ่อสอนพระหนุ่มก็คือ เรื่องการจัดการจิตใจ ถ้าในทางโลกเรียกว่า สอนให้มีความฉลาดด้านเชาวน์อารมณ์ คือ Emotional Quotient หรือ EQ นั่นเอง ซึ่งหมายถึงความสามารถในการตระหนักรู้ถึงความรู้สึกของตนเองและของผู้อื่น เพื่อการสร้างแรงจูงใจในตนเอง บริหารจัดการอารมณ์ต่างๆได้ ความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ เป็นเรื่องที่นักจิตวิทยาได้บอกไว้ว่า มีผลต่อความสำเร็จของคนมากกว่าสติปัญญาหรือ IQ เสียอีก เพราะมันมีผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์ มีผลต่อการเข้าสังคมของมนุษย์ มีผลต่อการตัดสินใจและการเรียนรู้ของมนุษย์เป็นอย่างมาก และจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้มากกว่าเรื่องของสติปัญญา ที่มาจากหนังสือพระไพศาลวิสาโล